สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการการประเมินที่เคารพทุกท่าน กระผม นายธเนศเพชรแสวง ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนเมืองทุ่งวิทยา ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับรายวิชาที่ขอรับการประเมิน เพื่อมีวิทยาฐานะชำนาญการคือ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการมองเห็นวัตถุ ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลพื้นฐานและบริบททั่วไปของโรงเรียนครับ โรงเรียนเมืองทุ่งวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กระผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น และครูที่ปรึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในส่วนรายวิชาที่นำเสนอเพื่อขอรับการประเมิน เพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการนั้น กระผมได้เลือกการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนั้น กระผมได้เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดและพัฒนาศักยภาพสมอง เพื่อช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้และสร้างความรู้ใหม่ให้เกิดขึ้นกับตนเองด้วยการลงมือปฏิบัติ ผ่านสื่อจริง ผ่านการปฏิบัติจริง และกิจกรรมการเรียนรู้ สอง สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน กระผมได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบว่า การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในหน่วยเรียนเรื่องแสงและการเคลื่อนที่ของแสง เรื่องการมองเห็นวัตถุ โดยให้ผู้เรียนเข้าใจธรรมชาติของแสงในชีวิตประจำวัน แหล่งกำเนิดแสง การเคลื่อนที่ของแสง การมองเห็นวัตถุเมื่อไม่มีแหล่งกำเนิดแสง การมองเห็นวัตถุเมื่อมีแหล่งกำเนิดแสง รวมทั้งการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โดยผู้เรียนจะต้องฝึกทักษะการทดลอง และการเขียนแผนภาพแนวทางการเคลื่อนที่ของแสงได้ โดยหลังจากการจัดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไปแล้ว พบว่าผู้เรียนบางคนยังขาดความรู้ความเข้าใจในการเคลื่อนที่ของแสง การมองวัตถุการมองเห็นวัตถุเมื่อมีแหล่งกำเนิดแสง การมองเห็นวัตถุเมื่อมีแหล่งกำเนิดแสง และการเขียนแผนภาพในแนวทางการเคลื่อนที่ของแสงครับ สาม แนวทางการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ จากปัญหาข้างต้นที่กล่าวมา กับผมได้นำปัญหาดังกล่าวมาเป็นประเด็นท้าทายของตนเองครับ โดยเริ่มจากการทำแผนการจัดการเรียนรู้ การตรวจสอบ จากนั้นก็จัดการศึกการเรียนรู้ ค้นหาบัตรภาพที่เกี่ยวข้อง แบบกิจกรรม แบบฝึกทักษะ เรื่องการมองเห็นวัตถุที่ประกอบไปด้วย การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง และเพิ่มเติมเสริมสร้างความรู้แก่นักเรียน จากการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการมองเห็นวัตถุ เพื่อแก้ปัญหาคุณภาพผู้เรียนครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในปัจจุบัน เราต้องมีการปรับการเรียนการสอน ซึ่งควรเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไปสู่การพัฒนาทักษะต่างๆที่จำเป็นของผู้เรียน เพื่อการดำรงชีวิต และการเรียนรู้อย่างเท่าทันการเปลี่ยนแปลง กระผมจึงคิดหาวิธีแก้ไขปัญหา โดยการปรับวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี โดยมี ห้า ลำดับขั้นการเรียนการสอน ควรนำมาปฏิบัติดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจให้ในการเรียนรู้ สอง การค้นหาความความรู้ สาม การอธิบายเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง สี่ การขยายความ ห้า การประเมินผล การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จะช่วยให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิม และสร้างความรู้ใหม่ สร้างความสนใจ กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะโดยการตั้งคำถาม ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ผู้เรียนได้ประสบการณ์ที่เรียนรู้ และฝึกฝนมาทดลองลงมือปฏิบัติจริง และใช้สื่อสารเรียนรู้เรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ได้คำตอบที่เป็นการเรียนรู้จากความเข้าใจค่อยๆสะสมมา โดยครูผู้สอนจะเป็นคนช่วยแนะนำแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนที่จำเป็นต่อผู้เรียน และเสริมการจัดการเรียนรู้กระบวนการกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน มีกระบวนการทำงานที่ดี ลดแรงกดดันในการเรียนรู้ และช่วยให้นักเรียนเกิดทักษะทางสังคมมากขึ้น ต่างจากการสอนแบบเดิมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยครูผู้สอนเป็นหลักครับ ผลการพัฒนานักเรียน ซึ่งมาจากกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เสร็จแล้วนั้น กระผม พบว่านักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยมีผลการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดครับ อีกทั้งยังมีผล พึงพอใจกับแบบฝึกหัดหลังคำถาม หลังกิจกรรม และการเรื่องการมองเห็นวัตถุในระดับมากที่สุด ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้เกิดทักษะและเจตคติที่ดีต่อรายวิชาวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น ดังนั้น กระบวนการจัดการเรียนรู้เรื่องการมองเห็นวัตถุ ผ่านแบบฝึกหัด คำถามท้ายกิจกรรมเรื่องการมองเห็นวัตถุของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนั้น วิธีการที่เหมาะสมที่ช่วยพัฒนานักผู้เรียนและ นักเรียน ตามมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดในการศึกษารายวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นต่อไป อย่างมีประสิทธิภาพครับ ขอบคุณครับ